สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้ Channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำปูปลาร้ากุ้งสดครับพี่น้อง เผ็ดแซ่บนัวครับพี่น้อง มื้อนี้เผ็ดดุเดือดครับ ผักแกล้มเฮาก็มีผักกาดหอมนะครับพี่น้อง แล้วผักกาดดอกบ้านเฮานะครับ แล้วก็มีไอ้ถั่วพูครับพี่น้อง เผ็ดแซ่บนัวนำกันครับพี่น้อง กินเล่นเนาะครับเนาะ กินเป็นกับแกล้มก็ว่าได้ครับพี่น้อง มามาครับ แซ่บๆนำกันกับลุงโบ้ครับ เนื้อกุ้งนี่หวานกรอบเด้งครับพี่น้อง สดๆเลย สด คำแรกรู้เรื่องครับ ใส่บักกอกพร้อมพี่น้อง เผ็ดจนหูอื้อครับ ลูกสาวน้อยกำลังอยากนอนครับ นัวเป็นนัวครับพี่น้อง เผ็ดจนน้ำตาย้อยนะครับ เผ็ดจนได้พักยกครับ ทั้งแซ่บทั้งนัว เผ็ดคักพี่น้อง ส่วงวาบครับ เผ็ดจนออกหูครับพี่น้อง <coughs> ครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้องในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ลุงโบ้นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ลุงโบ้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ